เมื่อหลักฐานถึงใครเอาหมดนะครับเอาหมดและไม่มีใครสามารถแทรกแซงได้นะครับไม่มีใครที่จะเข้ามาแทรกแซงในคดีของน้องแตงโมได้นะครับเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าก่อนหน้านี้มีที่ปรึกษาของรัฐมนตรีเข้าไปแทรกแซงไปนาเสนอนะครับเราก็ให้อาจารย์ปานเทพเปิดหน้าเลยผมบอกนะครับว่าผู้ใดเข้ามาแทรกแซงในคดีในการทําคดีน้องแตงโมของกรมสอบสวนพิเศษนะครับ เราจะมีการเปิดหน้าให้พี่น้องประชาชนคนไทยรับรู้ว่าบุคคลใดเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามาสั่งการให้มีการล้มคดีของน้องแตงโมในกรมสอบสวนพิเศษเกิดขึ้นเราจะมีการประจานนะครับให้สังคมไทยรับรู้เราไม่เกรงกลัวเรื่องการฟ้องมนธรรมะเราจะมีการเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าบุคคลใดเข้ามาแทรกแซงการทําคดีของน้องแตงโมที่กรมสอบสวนพิเศษทันทีนะครับผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า พิยักษ์เองก็ได้รับมอบหมายคําสั่งมาจากผู้ใหญ่ระดับประเทศให้ดาเนินคดีกับน้องแตงโมอย่างถึงที่สุดอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ใช้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นะครับมาทําคดีนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับน้องแตงโมแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการกู้ศักดิ์ศรีของกรมสอบสวนคดีพิเศษและกระทรวงยิธรรมที่เราได้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยิธรรมท่านทวีสอดส่ง ซึ่งได้เห็นความสําคัญขอ,ของคดีน้องแตงโมเป็นคดีสําคัญระดับชาตินะครับแล้วก็เป็นคดีที่ต้องการผู้ศักดิ์ศรีของกระทรวงยุติธรรมที่นะครับประชาชนไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นมานานกรมสอบสวนพิเศ,ศษ,ษ,ษ,ษไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นมานานในคดีน้องแตงโมนะครับเรายืนยันนะครับว่าไม่มีใครแทรกแซงได้นะครับ <S <S ผมเนียอย่างนี้นะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้มีการประสานงานโดยการส่งพยาน นะครับขณะนี้เนี่ยนะครับพยานสี่ปากแรกสอบสิ้นสอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับยังมีการเพิ่มเติมอีกนะครับเรื่อยๆนะครับนะในเรื่องของการสอบปาะคำแต่หลักฐานต่างๆก็จะมีการทยอยส่งไปให้กับกรมสอบสวนพิเศษเรื่อยๆแล้วก็ที่มัญสุดคือเราได้มีการร้องขอมีการนะครับสอบพี่เต้มงคลกิจนะครับซึ่งเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับโดยให้เครดิตพี่เต้มงคลกิจเนี่ยนำไปมอบให้กับกรมสอบสวนพิเศษซึ่ง ถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในสำนวนของตํารวจมาก,ก่อนสองเราให้มีการสอบพี่ไทยนะครับเอกพันธ์บริลิสแล้วก็พี่บินบริลิสในฐานะที่เป็นผู้ที่พบศพน้องแตงโมนะนะครับแล้วก็มีการสอบพี่หนุ่มกัญชัยกําเนิดพลอยเกี่ยวกับเรื่องของรายการผลกระแสซึ่งผมได้นําไปใช้ในสารอาญานะครับหลักฐานที่พี่หนุ่มกัญชัยทามาเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานสําคัญที่ทําได้อย่างละเอียดแล้วก็ ต้องชื่นชมพี่หนุ่มนะครับว่าทาและทีมงานเนี่ยทำสำวนคดีน้องแตงโมเนี่ยทำให้พวกเราทํางานง่ายขึ้นแล้วก็ไม่จําเป็นนะครับที่พี่หนุ่มจะต้องมาทําตอนนี้นะครับผมยืนยันนะครับว่าพี่หนุ่มพูดถูกแล้วนะครับว่าพี่หนุ่มก็เกรงกลัวเรื่องของละื่องอำนาจศาลแต่ผมก็บอกว่าจริงๆสิ่งที่พี่หนุ่มทามาให้เรานะครับสามปีที่ผ่านมามันเพียงพอต่อการที่จะผิดกับคนบนเรือเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รับได้ทุกหน่วยงานทบวงกรมนะครับ นะแล้วก็พูดถเกี่ยวข้องทั้งหมดในคดีนี้นะครับนะผมว่าได้มีปรากฏหลักฐานเป็นภาพในการออกรายการผลกระแสทุกตอนเราได้นําไปใช้นะครับในคดีใหม่แล้วก็ได้นําไปใช้ในสารอาญานะครับเรียบร้อยและสารได้มีคำพิพากษาในสารอาญานะครับยกฟ้องผมแล้วก็ได้มีการพิสูจน์ความจริงไปแล้วว่าน้องแตงโมบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแล้วก็นะครับไม่ได้ตกท้ายเรือแล้วก็เส้นผมสามเส้นไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ นะครับที่จะเป็นความจริงพูดงาบว่าเป็นพยานหลักฐานที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วก็เชื่อว่านะครับนะเจ้าที่ตํารวจนะครับยี่สิบเอ็ดนายนะครับเอื้อประโยชน์ให้กับคนบนเรือนะครับนะเอื้อประโยชน์ให้กับคนบนเรือดังนั้นผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าในคดีน้องแตงโมในขณะนี้นะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนในประเทศเกือบ90%สงสัยนะครับเราได้ทําการสืบสวนสอบสวนเราได้เอกสาราดนามโพกิน ทำข้อมูล GPS นะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะได้ GPS ตัวจริงตัวจริงนะครับที่เป็นต้นฉบับของเรือลําที่เกิดเหตุนะครับนะนำมามอบให้กับกรมสอบสวนพิเศษซึ่งเป็น GPS ต้นฉบับนะครับของกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยจะได้รับในสัปดาห์หน้านะครับจะมีเจ้าของบริษัทการมินนะครับนะจะนํามามอบให้กับ พิยักนัตพลดิษยธรรมที่กรมสอบสรวนพิเศษเป็นต้นฉบับนะครับเป็นต้นฉบับนะแล้วก็จะมีการนําข้อมูลนะครับ GPS ้อนฉบับเหมือนกันจะมาติดตั้งในการจําลองเรือในวันที่17บกุมภาพันธะ์ส5 6 8นหกสิแปะแล้วก็ร่วมกับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ยจะมีการใช้เครื่องมือพิเศษ นะครับเป็นเลเซอร์สแกนนะโดยร่วมกับหน่วยงานของรัฐอีกหน่วยงานหนึ่งจะมีการจำลองวันที่17 18 19 3วันติดนะครับในเรื่องของการทำภูมิศาสตร์แผนที่จำลองของจริงในวันที่เกิดเหตุ24กุมภาพันธ์2 5 6 5 3ปีที่ผ่านมาจะมีการจำลองโดยใช้เครื่องมือเลเซอร์สแกนจะมีการใช้ GPS ต้นฉบับของจริงที่ ใช้โปรแกรม GPS ของจริงติดก,กับเรือลํำที่มันจำลองว่าเส้นทางการเดินเรือของวันที่เกิดเหตุวันที่24คกุมาพันธ์ตั้งแต่นะครับออกจากท่าเรืออูเอ็นบีซีจนั่งไปถึงควอตนิดแล้วก็ล่องกลับมาถึงท่าเรือเ b c ตลอดจนถึงขนาดที่ว่ามาถึงที่อูเอ็นในเวลาตีสีสนาทีจะมีการจำลองของจริงทุกอย่างโดยใช้เวลา3วันคือ17 18 19นะครับ แล้วก็จะใช้ข้อมูลดาวเทียมทั้งหมดในการทําเป็นนิติวิทยาศาสตร์นะครับทําเป็นนิติวิทยาศาตรให้กับพี่น้องประชาชนได้ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้โดยเป็นเจ้าภาพก็คือว่ากรมสอบสวนพิเศษ,ศษจะเป็นเจ้าภาพทางชมรม้วยรรมพร้อมกับทีมงานบ้านพานทิย์ทุกฝ่ายก็จะเป็นผู้สนับสนุสน,นนําเรือนะครับมาให้กรมสอบสวนพิเศษ จำลองของจริงนะครับจำลองของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับว่าเรากําหนดวันเรียบร้อยนะครับว่า1 7, 1 8 1 9นะครับจะมีการจําลองโดยใช้ทรีเวสของจริงใช้ทุกอย่างของจริงหมดโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมของจริงทุกอย่างนะครับนะอันนี้คือแจ้งให้ทราบนะครับเรื่องต่อมาในขณะนี้เราพบจุดที่ต้องสงสัย ว่าจะเป็นสถานที่นะครับนะเป็นสถานที่ที่น้องแตงโมหายไปหลังจากเวลาสองทุ่มสามสิบหกนาทีนะซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้อาจารย์บานเทพก็ได้เปิดเนาะบางอย่างให้ดูไปแล้วนะครับแต่ทุกอย่างนะครับเราบอกได้เลยว่ายังมีอะไรอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ได้เปิดให้กับพี่น้องประชาชนแต่ผมขอให้บอกเลยว่า นะครับต่อคนทั้งโลกเลยก็ได้ครับต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมร้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เป็นคดีประมาทนะครับนะส่วนที่ไอการฟ้องไปคดีประมาทผมไม่กล้าร่วงนะครับการพิจารณาคดีของศาลจังหวัดนนทบุรีเพราะเป็นคนละส่วนกันผมใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของสารอาญานะครับศารอาารัชดาเป็นตัวตั้งในการทําคดีหรือคดีในการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็เอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้อง กับการทุจริตคอร์รัปชันในคดีน้องแตงโมไม่ว่าหลักฐานถึงใครไม่ว่าจะถึงสวไม่ว่าจะถึงอดีตผบตรไม่ว่าจะถึงนักการเมืองไม่ว่าจะถึงใครกวาเรียบครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับเราจะกวาาเรียบนะครับเราไม่มีการละเว้นเราไม่มีการเมตตาปาณีต่อบคุคคลที่ร่วมกันทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับต่อให้เป็นพลตรบรวจเอกเราก็ไม่มีความเมตตาปาณีต่อให้เป็นระดับสว เราก็ไม่มีความเมตตาปาณีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเรายืนยันนะครับว่าถ้าหลักฐานถึงเอาหมดครับเอาหมดนะเอาหมดพเพราะคดีนี้นะครับมันมีการพาน้องแตงโมงไปขายนะครับนะไปขายนะไม่ใช่ว่าไปเที่ยวล่องเรือนะครับมีคนได้เงินจากการนําน้องแตงโมงไปขายนะครับนะเงืเลขคือ4ี่แสนบาทในขณะนี้นะครับที่เรามีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นคําพูดของคนคนหนึ่ง ยืนยันว่ามีการจ้างน้องแตงโมสี่แสนบาทนะครับนะมาในการลงเรือครั้งนี้นะครับ